ดีเจดาด้าฟาดพระเอกตัวสูง ทำพฤติกรรมไม่น่ารัก เจอไม่ทักทายทั้งๆที่สัมภาษณ์มาแล้วหลายครั้ง ลั่นอย่ามั่น โดยดีเจดาด้าได้ออกมาเล่าถึงพฤติกรรมของดาราคนหนึ่ง ซึ่งเธอใบ้ว่าเป็นพระเอกตัวสูงครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันเกิดขึ้นหลังจบงานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งเธอได้ยืนรอลิฟต์อยู่ครับ และมันเป็นจังหวะที่ลิฟต์นั้นเปิดออกมา แล้วน้องพระเอกตัวสูงเดินออกมาจากลิฟต์กับเพื่อนๆ ขณะที่เธอกับดีเจอ๋องเนี่ยยืนรออยู่ตรงกลางลิฟต์ ซึ่งมันเป็นจุดที่ถ้าเปิดลิฟต์ออกมาแล้วก็จะเจอหน้ากันแบบจังๆเลยนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยเธอกับดีเจอ๋องไปเป็นพิธีกร นั่นก็หมายถึงว่าเสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็ม เรียกว่าโดดเด่นดูแล้วรู้เลยว่านี่คือดีเจดาด้านี่คือดีเจอ๋อง แต่ปรากฏว่าน้องพระเอกตัวสูงคนนี้เดินออกมาจากลิฟต์ล้วงกระเป๋าแล้วเดินผ่านเธอกับดีเจอ๋องไปเลย ไม่ยิ้มไม่ทักทายครับ ขณะที่เพื่อนของน้องพระเอกคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นคนนอกวงการด้วยนะ กลับยิ้มทักทายน่ารัก ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเธอกับดีเจอ๋องถึงกับมองหน้ากัน แล้วก็ตกใจแปลกใจด้วยว่า เอ๊ะจำเราไม่ได้หรอ ทั้งๆที่เธอเนี่ยสัมภาษณ์พระเอกตัวสูงคนนี้มาแล้วตั้งหลายครั้ง เธอเลยเอาเรื่องนี้มาเมาส์ในรายการแฉนั่นเองครับ ซึ่งทางด้านของดีเจมะตูมบอกว่าดาด้าเนี่ยถ้าไม่สุดจริงจะไม่มีโมเมนต์แบบนี้ แล้วเรื่องก็มาโป๊ะตรงที่ว่าพระเอกตัวสูงคนนี้เคยมีกรณีเดียวกันกับดีเจมะตูมมาก่อนครับ เพราะในรายการเนี่ยได้มีการเขียนชื่อของดาราคนนี้น้องพระเอกตัวสูงคนนี้หลังกระดาษ A4 แล้วปรากฏว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ดีเจมะตูมเคยเจอเมื่อหลายปีก่อน ดาด้าบอกว่าน้องดาราคนนี้เนี่ยยังคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป คือเขาเป็นคนแบบนี้ไม่ทักทายใครดีเจดาด้าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเธอก็ไม่ได้โกรธหรือว่าถือสาอะไรกับน้องเขา แค่มองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเท่านั้นเอง และถ้าน้องรู้ตัวอยากจะให้น้องนั้นปรับปรุงตัวยิ้มยิ้ม friendly friendly จะได้น่ารักมากขึ้น เจอผู้ใหญ่ผู้บริหารในวงการก็ทักทายก็ไม่เสียหายอะไร จะได้อยู่ในวงการได้นานขึ้น พร้อมกับบอกว่าคนในสังกัดเดียวกับน้องพระเอกตัวสูงคนนี้แนะนำมาว่าวันหลังถ้าเจอน้องคนนี้อีกให้ดึงแขนมาเลยแล้วบอกว่าอย่ามั่น ซึ่งก็เป็นการพูดหยอกๆเล่นๆกันนั่นเองครับ